บ้านที่แพงที่สุดในโลก ห้า อันดับ อันดับที่ ห้า The Odeon Tower Penthouse ประเทศโมนาโก ราคา สามร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพนท์เฮาส์นี้ตั้งอยู่ชั้นบนสุดของตึกระฟ้าสูง ห้าร้อยหกสิบ ฟุต สามารถมองเห็นวิวทะเลที่สวยงาม ซึ่งเพนท์เฮาส์นี้มีทั้งหมด ห้า ชั้น มีพื้นที่รวม สามหมื่นแปดพัน ตารางฟุต โดยภายในจะมีห้องครัว ห้า ห้อง ห้องน้ำ และห้องนอนสุดหรูหรา รวมทั้งมีพื้นที่จอดรถส่วนตัวอันดับที่ สี่ Les Palais Bulles ประเทศฝรั่งเศส ราคา สามร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Bubble Palace โดยชื่อนี้มาจากแต่ละห้องในบ้านมีรูปร่างเหมือนฟองสบู่สีพีชขนาดใหญ่ ในปัจจุบันเป็นของชาวอิตาลีชื่อปีแอร์ คาร์ดิน ที่ทำงานด้านแฟชั่นในฝรั่งเศส โดยภายในบ้านจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และยังสามารถมองเห็นวิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้ อันดับที่ สาม วิลล่าเลสตีเดส ประเทศฝรั่งเศส ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เจ้าของบ้านหลังนี้คือ ลีแนส มีพื้นที่ประมาณ สามสิบห้า เอเคอร์ ตัวบ้านมีขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน ตารางฟุต ภายในมีห้องนอน สิบสี่ ห้อง และคุณยังสามารถพบกับงานไม้ปิดทอง ภาพวาดสีน้ำมันสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า และห้องสมุดไม้ที่มีหนังสือมากกว่า สามพัน เล่ม นอกจากนั้นยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และมีคอกม้าอีกด้วย อันดับที่ สอง วิลล่า ลีโอโพดา ประเทศฝรั่งเศส ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ วิลล่าแห่งนี้เป็นของแม่ม่ายชื่อลิลลี่ ซาฟรา ซึ่งตั้งอยู่ในฟรานซ์เอลมาริไทม์ โดยมีพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ เอเคอร์ มี สิบเอ็ด ห้องนอน สิบสี่ ห้องน้ำ มีเรือนกระจก นอกจากนั้นยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ มีห้องครัวกลางแจ้ง และยังมีสระว่ายน้ำ สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงมาก เนื่องจากเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง To Catch a Thief ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อันดับที่ หนึ่ง Private Residence Antilia ประเทศอินเดีย ราคา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าไม่นับรวมพระราชวังบักกิงแฮมของประเทศอังกฤษที่ราคา หกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ก็ต้องถือว่า Antilia ของเศรษฐีชาวอินเดียชื่อว่า มูเคส อัมเบนิ เป็นบ้านที่แพงที่สุดในโลก โดยบ้านหลังนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชั้น มีเพดานสูง ภายในมีโรงภาพยนตร์ มีสปา และมีที่จอดรถยนต์ถึง หก ชั้น ซึ่งสามารถจอดรถยนต์ได้มากกว่า หนึ่งร้อย คันเลยทีเดียว ขวดแชมเปญที่แพงที่สุดในโลก อันดับที่ สี่ หนึ่งแปดสองศูนย์ จูกรา คูวี ราคา สี่หมื่นสาม มพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ นักประดาน้ำชาวสวีเดนพบซากเรืออับปางในทะเลบอลติก และพบขวดหลายขวดในนั้น รวมทั้งจูกราคูวี หนึ่งแปดสองศูนย์ ขวดนี้ด้วย มันจึงกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการ เนื่องจากแชมเปญในขวดนี้ถูกจัดเก็บตามธรรมชาติในเรือที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานาน แต่ยังคงรักษากลิ่นหอมที่โดดเด่นไว้ได้ อันดับที่สาม หนึ่งเก้าเก้าหก Dom Pérignon Rose Gold ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ นี่เป็นขวดแชมเปญขนาด หก ลิตร โดยตัวขวดเคลือบด้วยทอง และมีเพียง สามสิบห้า ขวดในโลกเท่านั้น อันดับที่สอง สองพันสิบสาม Armand de Brignac Rose สามสิบ ลิตร Midas ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อความต้องการแชมเปญในปาร์ตี้มากขึ้น จึงมีการเพิ่มขนาดของขวดให้ใหญ่ขึ้นจนถึงระดับ สามสิบ ลิตร ทำให้น้ำหนักมากกว่า สี่สิบ ปอนด์ และสูงกว่า สี่ ฟุต ซึ่งเทียบเท่ากับขวดขนาดมาตรฐานถึง สี่สิบ ขวดเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง สองพันสิบสาม Taste of Diamonds ราคา สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในขวดแชมเปญมีรสชาติที่ชวนฝัน ทำให้ไวน์อัญมณีนี้ได้รับรางวัลรสชาติที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบสอง นอกจากรสชาติที่ดีแล้ว สิ่งที่เพิ่มราคาของขวดแชมเปญนี้ก็คือโลโก้สไตล์ซูเปอร์แมนของขวดที่ประดิษฐ์ขึ้นแบบแฮนด์เมดจากทองคำแท้ สิบแปด กะรัต และยังมีเพชรสีขาวเจียระไน หนึ่ง เม็ด หนักถึง สิบเก้ากะรัต อยู่ตรงกลางโลโก้ จึงทำให้ขวดแชมเปญนี้มีราคาสูงที่สุดในโลก
ロブルサクルサボロガンタフィヤラガニボッキククピイエガンアイビセトゥトゥサバフィバ。